เดี๋ยวผมล้างไอ้ลูกหอยนี่ลงไปในน้ำก่อน นี่เขาเกาะแม่เขาเกาะแล้วเขาก็กินไอ้ กินอะไรครับ นี่ครับดูน้ำก็จะออกค่อนข้างใสเหมือนธรรมชาติเลย เย็นครับ เย็นดูสิครับ น้ำใสเห็นไหมครับ ผมเอามือลงไป ดูแลเราก็จะมาเตรียม ผักก็ร้อนนั่นเราก็จะมาเตรียม เดี๋ยวก็จะมาเตรียมน้ำจะพืชที่เขากินนะครับ ดูสินี่ครับดำๆไม่ใช่หมดเลยครับ นี่ครับใช่หมดเลย เอาไป โอ้ยแขนเสื้อติดแขนเสื้อ อุ๊บจับตัวใหญ่มาดูอุ๊บ วันนี้มากับสีม่วงครับ ลึกลับ นี่ครับเกาะอยู่กันครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยนี่เกาะกันดำๆเจอลงไปกินอาหารซะ ดูสิครับ น้ำใส โอ้ย นี่ครับเราก็เก็บแบบนี้แหละครับให้หอย อีกครับ นี่ อันนี้เพาะจากไข่เขาโดยตรงนะครับไม่ได้เก็บมา อ้าวล้นละน้ำล้นละครับ นี่ครับน้ำก็ใส่เนี่ย นี่ครับไม้น่าจะลมพัดหรือแมวไอ้อ้วนน่าจะมาเล่น มาเกี่ยวมันก็คงจะวันนี้วันหวยออกโอ้ วันนี้วันหวยออกขอให้โชคดีนะครับ นี่ครับเกาะอยู่กันครับเห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ยนี่เกาะกันดำๆ เจอ สาหร่ายหอยกระรอกครับ ดูสิอาหารหอยครับ กินอาหารจนหมดเลยครับผักตบผักบุ้งนี่ครับไม่เหลือเลย เดี๋ยวจะต้องเอามาลงใหม่ให้เขาครับ ผักตบมุก 2-3 วันดูสิครับเกลี้ยงอีกแล้ว กินเก่งคัก อันนี้ดูสิครับนี่ กำลังกินสีทองเอาขึ้นมาโชว์หน่อยลูก กำลังกินผักตบชวา การรักการรักน้ำก็ต้องเหลือน้ำ เติมหอยเติมน้ำด้วยน้ำเก่า มหา อำนาจ สีม่วงลึกลับน่าค้นหา นะครับที่เขา ตำใส่ตำมะละกอตำบักฮุง นี่ครับเชอรี่บ้าน อยู่น้ำใส โอเคอันนี้นั้นแล้ว เติม นี่น้ำมันไม่สีทองแล้วครับมันสีทองอยู่นานแล้วครับ ตะไคร่น้ำจับแล้วครับ เดี๋ยวจับมาดู นี่แดดส่องนี่ครับมองเห็นไหมครับลูกหอยเต็มอยู่ครับ สาหร่ายหอยกระรอกครับดูสิอาหารหอยครับ เป็นจุดเป็นจุดน้ำมันกระเด็นใส่ เนี่ยครับ แก่แล้ว ผิว กล้ากำลังจะ หนูพร้อมจะลงกล่องแล้วค่ะ มันเชอรี่สนิมกับสีทองครับสองรุ่นติดกัน ดูสิครับนี่กาลักน้ำออกครับขี้หอยเศษผักครับ ลักน้ำใกล้จะแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำเข้าไปด้วยส่วนหนึ่ง ดูดออกมาน้ำเขาก็ยังใสนะครับแต่ว่ามันมีเศษวัชพืชเยอะก็เลย เปลี่ยนให้เขาหน่อยดูดเศษให้เขาหน่อย แต่นี้เราเลี้ยงผักธรรมชาติไม่มีต้นทุน เลี้ยงแบบไม่มีลงต้นทุนครับเลี้ยง ผักสวนครัว นี่ครับดูอันเรียนแบบธรรมชาติดูน้ำก็ได้ครับใส่ เลี้ยงไว้เยอะนี่ครับ อันนี้จะเลี้ยงแบบมีดินด้วยครับเห็นไหมครับมีดินแล้วก็เห็นหอยไหมครับนี่ครับนี้ก็จะได้ย้ายวันนี้จะมาเตรียมน้ำปุ๋ยก่อน เห็นไหมครับเนี่ย มันออกใบจริงแล้วครับ นี่ครับดูสิครับเขาพร้อมแล้ววันนี้นี่แหละครับจะได้มาเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ย เสียง นี่เดี๋ยวมาดูหอยอันนี้จะมาดูตัวใหญ่กันครับ ครับ ต้มก้อยกินตำบักหุ่งแซ่บคักแซ่บอีหลี กำลังกินอาหารกัน นี่เรียนแบบธรรมชาติครับปลูกในกล่องโฟม ทำได้นะครับ เป็นตะกอน หอยเยอะก็เลยจะเปลี่ยนดูดสักหน่อย นี่ครับขี้เห็นไหมครับนี่ ขี้หอยมันเยอะครับ ชอบสะอาด น้องหอยชอบสะอาด ปรับสภาพได้ดี ขอบ ไปเลยก็เด็ดไปเลยครับให้อาหารหอยไปด้วย เติมน้ำ กาลักน้ำ อ๋อเปลี่ยนเฉยๆครับเพราะว่าดูแล้วมันขี้เราได้ดูดูครับ โอ้ดีครับเขาฟัก ของเรามีหลายหอยมาก หยิบมาดูครับ เชอรี่สีทอง ตาขอบคุณมากๆครับผมจะลงไลฟ์ พักเที่ยงกินข้าวพี่ๆก็ เพื่อนๆก็จะได้ทานข้าวกันครับ ขี้เยอะกินเยอะ ของโฟมนี่น่าจะหลายเกือบปีแล้วเนาะ ไม่ได้ ดูดขี้ออกเลยนี่ครับเลียนแบบกั้นจอง ธรรมชาติ เอา ไปลูกจากธรรมชาติ ชุดแรกซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอามาขยายพันธุ์เอง เวลาอาหารไม่มีก็ นี่แหละครับ เด็ดให้เขาเลยเนาะ เป็นเพื่อน ไล่สะสมเก็บคะแนน 60,000 ครับ เติมน้ำ กาลักน้ำ เขาคิดว่าเป็นเถียงนาดูสิครับ เปิดน้ำล้นแล้วก็จะไต่ไปหาน้ำเหมือนปลาหาน้ำใหม่ที่บ้านครับเลี้ยงในกล่องโฟมครับ นี่ครับจากเล็กๆนะครับเนี่ยอันนี้เราเพาะจาก ไข่เขาครับ กำลังแซ่บ ลุ ดุมสาวนี่ครับกำลังกรอบ เดี๋ยวไปดูน้ำกันครับเดี๋ยวก็จะ สักพักก็จะนั้นละครับอันนี้กันแหนมเนืองตำบักหุ่งกับแซ่บ ผักในบ้านปลอดสารให้หอยก็สบายใจไม่ต้องกลัวเข้าตายังออก การลักน้ำ ดูเศษขี้กับโมงแล้วเนาะ ได้อะไรกันกินครับตอนเที่ยง นี่ครับแหนแดงอาหารหอยครับ ปล่อยน้ำ อันนี้ เรียนแบบธรรมชาตินี่ครับดูสิครับลูกหอย นี่ครับเห็นไหมเอ่ยครับกำลัง กัดรากผักบุ้งไปกิน หลากหลายจะได้มี มะเขือเทศนี่ก็ ชุดนี้ยังไม่ได้ผลผลิตเลยครับปลูกไป นี่ครับ อันที่เราไม่ดูดนะครับนี่ดูสิครับมันก็ใส่เป็นธรรมชาติ นี่ครับ มันมี ใบ